บรรยากาศพี่น้องมีฮอดชิงช้าสวรรค์เนาะ อ่าปาลูกโป่งก็มี ครบทุกอย่างเลย ตอนนี้เราก็ ย่างไปสถานีเตาปูนพี่น้อง บรรยากาศเนาะเราสิขึ้นอ่า จากสถานีเตาปูนเนาะ ไปลงอ่าพหลโยธินพี่น้อง อ่าลงพหลโยธินแล้วเราก็ สิต่อรถ อ่าจากสถานีเนาะห้าแยกลาดพร้าวพี่น้อง ไปลงมอเกษตรพี่น้อง อ่า สิบห้าบาทพี่น้อง จากเอ่อหน้าเซ็นทรัล โอเคไปเบิ่งนำกันเด้อพี่น้อง ตอนนี้เราก็รอรถไฟมาพี่น้อง เอาไปลงพหลโยธินขึ้นจากพหลโยธินก็ขึ้นจากห้าแยกลาดพร้าวพี่น้อง ก็ไปลงมอเกษตรเนาะ ไปเบิ่งบรรยากาศนำกันพี่น้อง ถ่ายพี่น้องเบิ่งยาวๆเลย สบายดีทุกคนมื้อนี้เราก็ฮอดงานอ่า เกษตรแฟร์เนาะ อยู่ที่มหาลัย มอเกษตรพี่น้อง ไป พาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศยาวๆเลยมื้อนี้ ตอนนี้เราลงมาจากอ่าสถานีเนาะ มอเกษตร ไปเบิ่งนำกันพี่น้องมื้อนี้ คนสิน้อยหรือหลายเนาะ บรรยากาศ รถเมล์สายสามเก้า หนึ่งศูนย์เจ็ดกับพานเด้อพี่น้อง ถ่ายบรรยากาศพี่น้องเบิ่งยาวๆเลยมื้อนี้ ว่าเขาเจ้าสิมีหยังแหน่เนาะ เอามาขาย บรรยากาศพี่น้อง ของกิน ของกินก็หลาย อ่าของกินมีสอง ฝากข้างเด้อพี่น้อง โอ้ คนน่าสิหลายพี่น้อง ตอนนี้เราอยู่อ่า อ่าแถวป้ายรถเมล์เนาะ ไปเบิ่งบรรยากาศนำกันเด้อพี่น้อง อ่ะ บ่ฮู้ว่าจะเข้าประตูทางไหนเด้อพี่น้อง ฝั่งพุ่นก็เข้าได้ฝั่งนี้ก็เข้าได้ อ่ะเราเริ่มเข้าทางนี้ก่อน อ๋ออันนี้เสื้อผ้าน้องหมาน้องแมวเนาะมีเบิด อาจสิถ่ายบ่ทั่วถึงเด้อพี่น้อง อื้อหือ นาฬิกาแปดสิบบาทพี่น้อง โอ้ปีนี้ของขายหลายขนาดพี่น้องคนก็หลาย ของขายก็หลาย
ได้หมดก็ก็ไม่ต้องแดกแม่งก็ทิ้งเลย ฮะ มึงมึงใครเนี่ย
อืมโอ้โหสิเริ่มย่างจากไสก่อนเด้อพี่น้อง บรรยากาศพี่น้อง ตอนนี้เวลา สองทุ่มสิบห้านาทีพี่น้อง
ใครรับประทานสามฝานะครับแม่ค้าบอกสามฝายี่สิบนะครับสามฝายี่สิบนะครับหอยนางรมจากจังหวัดตราดนะครับตำบลท่าโสมอำเภอเขาสมิงครับได้รับ จี ไอ นะครับ จี ไอ สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์นะครับ
บรรยากาศอยู่ที่มหาลัยมอเกษตร
ดีๆนะครับให้ท่านเลือกสรรครับจาก
ว้าพี่น้อง คนก็หลายขนาดนั้น บรรยากาศพี่น้อง เขาเจ้าก็สิมีจุดอ่าแยกขยะเนาะ ฝั่งนั้นทิมขวดน้ำฝั่งนี้เศษอ่าทิมเศษอาหารเนาะ <coughs> โอ้เขาอุ้มเป็ดมาแล้วพี่น้อง สัตว์ลูกโป่ง ไปเบิ่งบรรยากาศข้างในกันพี่น้อง มื้อนี้มาคนเดียวพี่น้องเอ้ย ปาดของกินพี่น้อง ตอนนี้เขากำลังเริ่มย่างเขา งานเนาะ เกษตรชวนชิม อร่อยชวนแชร์ เห็นบ่พี่น้อง
ใครจะซื้ออะไรอีกบ้าง
อืมย่างไปทางไหนก่อนน้อพี่น้องมัน โอ้ว่าสิเดินไปทางไหนก่อนเด้อ ไป เกษตรชวนชิม อร่อยชวนแชร์ หากินแซ่บนัวแหละพี่น้อง แชร์ให้หมู่พวกได้เห็นเนาะ อาจจะถ่ายบ่ทั่วถึงเด้อพี่น้อง บรรยากาศ อื้อหือของกินสองฝากข้างเลยพี่น้อง อันนี้สิบ่เน้นถ่ายอาหารการกินเด้อพี่น้องสิเน้นถ่าย คนย่าง บรรยากาศสาวสาว สาวสาวมาเที่ยว โอ้โหว่าสิย่างไปซอยไรเด้อพี่น้อง มีทุกซอกทุกซอย ทุกมุม เอ่ออันนี้ตลาดน้ำ อีกซอยหนึ่ง อ๋อคนคือหลายแห้งอีดีพี่น้อง
ก็แบบเรียกได้ว่าที่เดียวค่ะน้องปัง ไปเลยค่ะและยังมากับ สโมสรนะคะนั่นก็คือสโมสรจากนักศึกษาศาสตร์ค่ะชื่อร้านกินกับครูค่ะซึ่งจัดในวันที่สามสิบเอ็ดมกราคมจนถึงวันที่แปดกุมภาพันธ์เรียกได้ว่าตลอดงานเกษตรแฟร์เลยค่ะโดยจะเปิดร้านตั้งแต่เวลา
เน้นทายคนนะพี่น้องบ่ได้เน้นทายอาหารการกิน
สิบเอ็ดนาฬิกาจนถึงยี่สิบสองนาฬิกาค่ะข้างร้านสหกรณ์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะตรงข้ามตรงข้ามกับเคซีโฮมค่ะ เอ โอ ค่ะ
ย่างตลาดน้ำก่อนพี่น้องมื้อนี้คนหลายขนาดนั้น
ค่ะโดยเมนูที่เขาขายนะคะก็จะมีปลาบูเสียบไม้น้ำเปล่าน้ำอัดลมชาโค
โอ้ย คนคือหลายแห้งขนาดนี้
คุณครูตัวน้อยของเราทุกคนนะคะก็ยินดีต้อนรับทุกท่านไปใช้บริการแล้วก็ไปทานของอร่อยกับพวกเขาค่ะ
อือหือ มีแต่วัยรุ่นหนุ่มสาวครับพี่น้อง โอ้ มีอันนี้ มาลามไส้อั่วพี่น้อง มีหอดอาหารลาวบ้านเฮา อืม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  ป๊าดพี่น้องคนหลายขนาดนั้น ไปซอยได้น้อบัดนี้
มีดอกไม้
ไป พาพี่น้องย่างไปเรื่อยๆเด้อ
นะคะและรับประทาน
เบิ่งบรรยากาศในงาน
ก็สามารถซื้อได้นะคะที่จุดบริการที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะ
โอ้มีหอดกุ้งเต้นพี่น้อง
ได้จัดเตรียมไว้ให้นะคะพวกเราเนี่ยขอความร่วมมือจากใจนะคะจากร้านค้าบุคลากรนิสิตนะคะตลอดจนผู้มาเยี่ยมชมงานเกษตรแฟร์นะคะ
กุ้งเป็นๆเด้อ โอ้ยของกินก็หลายพี่น้องปลาหมึกย่าง
ให้ช่วยกันคัดแยกขยะอย่างถูกวิธีเพื่อการบริการและจัดการขยะที่ดีค่ะโดยมีจุดแยกขยะทั้งหมด สิบสาม จุดค่ะจุดแรกค่ะ
อือหือ
ค่ะป้ายมาลัยศาลาหกเหลี่ยมด้านหน้ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะ
ของกิน
เอ สอง ตรงข้ามทางเข้าออกอาคารอมรทัศน์ค่ะ
อ่าที่โถพี่น้อง
เอ สาม ธนาคาร
ของกินมีทุกชนิดพี่น้อง
หรือจุดกองอำนวยการค่ะ เอ สี่ อาคารจอดรถงามวงวานสอง
อ่ะ
เอ ห้า แยกสำนักบริการ
ขายมุมกลางด้วยพี่น้องมีสองฝากข้างด้วยอาหารการกิน งานเกษตรเขาเจ้าจัดทุกปีเลย โอ้ร้านนี้จนต่อคิวกันเนาะ ปลาหมึกย่าง ก็มีงานทัวร์ในเกษตรเลยพี่น้อง อ่าครับมีคอนเสิร์ตอีกพี่น้อง โอ้ ไป โอ้ยฮ้อนเป็นฮ้อนพี่น้องคนแน่นหนาเลยมัน เสียงดังแฮงพี่น้อง อาจสิบ่ได้ยินเสียงเด้อ อ่าใครที่อยากมาก็มาเที่ยวได้เด้องานเกษตร
ก็คือบอกว่าเราอยู่ตรงนี้ แต่คือหอประชุมมันอยู่ข้างหน้าเรา แต่มันแต่มันไปว่าหอประชุมอยู่ข้างหลังเรา
อ่ะไปเบิ่งน้ำวงน้ำกันพี่น้อง น้ำวงย้อนยุค โอ้ มีทุกอย่างพี่น้อง
น้องเป็นสาวขอนแก่นยังบ่เคยมีแฟนบ้านอยู่แดนอีสานน้องเป็นสาววัยอ่อนได้แต่นอนตะแคงยามเมื่อแลงฝันหวานจะมีชายใดไหมแดต้องการจะมีชายใดไหมแดต้องการหมายปองน้องนั้นแม้ต้องการจะทอง
เป็นนักศึกษาพี่น้อง
สาวอีสานบ้านป่าเช้าก็ไปทำนาค่ำแลงมาเหงาหงอย เขาว่าน้องเป็นลาวเป็นสาวเมืองอีสานใจน้องนั้นเลื่อนลอยจงเอ็นดูนะได้เด้อจงปราณีน้องแน่จังหน่อยฮักน้องบ่อยๆพอน้องได้พลอยดีใจ ใจดวงเดียวที่น้องมีอยู่ เปิดประตูให้แล้วดวงใจ พี่มองว่าน้องต้อยต่ำหากจะดำก็ดำแต่ใจ สาวอีสานมองเมื่อนอนละเมอเมื่อคอยใจเลื่อนลอยคอยหา เห็นเป็นลูกชาวนาอายถึงบ่อยากจะบ่อยากมามันหายคอยแรงเปียน้องเนียงอายคอยคอยคอยน้องคอยจนได้อีก แน่นายหรือไอ้บ่อยากมาแล้ว
อ่ะพี่น้อง
ใจดวงเดียวที่น้องมีอยู่ เปิดประตูให้แล้วดวงใจ พี่อย่ามองว่าน้องต้อยต่ำหากจะดำก็ดำแต่กายสาวอีสานมองเมื่อนอนละเมอเมื่อคอยใจเลื่อนลอยคอยหายเห็นเป็นลูกชาวนาอายจึงบ่อยากจะบ่อยาก
ไปพี่น้อง มีแต่นักศึกษาเขาเจ้าเต้นเนาะ โอ้บรรยากาศพี่น้อง อาหารการกินก็หลาย คนก็หลาย อ่ะ บรรยากาศพี่น้องโอ้ยคนก็หลายแถวนี้อาหารการกินก็หลาย งานเกษตรเนาะพี่น้อง เขาจัดขึ้นทุกปีเด้อพี่น้อง ใหญ่แห้งอีหลีของกินของใส่ ย่างไปทางใดเนาะพี่น้อง บรรยากาศท่ามกลาง ท่าเรือตลาดน้ำ นี่เขาแค่เริ่มต้นย่างเข้ามายังบ่ทันฮอดครึ่งเลยพี่น้อง
ร่วมดำเนินการค่ะโดยมีการจำหน่ายไอศกรีมและคุกกี้ที่พัฒนาขึ้นสำหรับสุนัขค่ะ และจำหน่ายของผลิตภัณฑ์ เค ยู Vet Nova Nursing Care จำกัดค่ะที่ผ่านการให้ศึกษาและทดสอบผลิตภัณฑ์โดยคณะสัตวแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์อีกด้วยค่ะ โดยมีผลิตภัณฑ์แชมพูสำหรับสุนัขและมีผลิตภัณฑ์น้ำดื่มสุนัขและแมวผลิตภัณฑ์ขนมขบเคี้ยวจากสุนัข
ปาด
จากหนอนแมลงวันแมวค่ะ และก็ผลิตภัณฑ์ขนมขบเคี้ยวสุนัขไขมันต่ำ
คนหลายแฮงพี่น้อง
ผลิตภัณฑ์ขนมแมวเลียค่ะ
ทางนี้ไหมหรือว่าเข้านี่
ค่ะแล้วก็ก่อนที่เราจะไป
ไป เอาหยางเข้าไปข้างในกันเด้อพี่น้องว่าเขาเจ้าสิมีหยังมาขายแหน่เนาะ งานเกษตรโอ้คนหลายขนาดพี่น้องเอ้ย ปาดโธ่
เอามามาแล้วใช่ไหม
ปาดโธ่พี่น้อง คนหลายขนาดเลยนะ
มะพร้าวจนกลายเป็นต้นตอของการเกิดปัญหาโรคระบาดและมะพร้าวมากมายอาทิโรคแรกโรคร่วงยวงแมลงดำหนามและไรสีขาว
คนหลายแฮงขนาด
ปัญหาดังกล่าวนอกจากจะทำให้เกิดความเสียหายต่อผลผลิตแล้ว
เริ่มย่างทางไหนน้อพี่น้อง
จำหน่ายไม่ได้ราคา และยังให้ต้นทุนในการผลิตสูงขึ้นเนื่องจากการใช้สารเคมีเพื่อกำจัดศัตรู
นี่คืองานเกษตรเด้อพี่น้อง
เป็นถ่านชีวภาพที่ได้จากกระบวนการแปรรูป
ใครที่บ่ทันได้มาก็มาได้เด้อ
เม็ดเทคโนโลยี
รถเมล์รถไฟฟ้าผ่านเบิดพี่น้อง
ศักยภาพในการเพิ่มความอุดมสมบูรณ์ของดิน ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก และช่วยในการกักเก็บคาร์บอนในดินอย่างยั่งยืน นอกจากนี้ไบโอชายังสามารถนำมาพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์สร้างรายได้ให้กับเกษตรกรและชุมชนได้อีกมากมายอาทิ
กูอ่ะด่าเขา
การผลิตสบู่จากไบโอชา การผลิตยากันยุงจากไบโอชา การพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์ถ่านจุลินทรีย์ไบโอชาแช่น้ำหมักจุลินทรีย์ใช้ปรับปรุงคอมโพสต์ดินสำหรับการปลูกพืช
โอ้คนหลายขนาดนี้ อื้อหือของกินพี่น้อง เริ่มหิวน้ำแล้วพี่น้อง วัยรุ่นเขามาเที่ยวกันหลายขนาดพี่น้อง เพราะว่าในมอเกษตรเนาะ นักศึกษา นักเรียนนักศึกษาเต็มเลยพี่น้อง ส่วนหลายมีแต่ นักเรียนนักศึกษาหลายขนาด เดี๋ยวเราเริ่มย่างเข้าข้างในแล้วพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
บรรยากาศบรรยากาศ โอ้ยอาหารการกินเขาขายดีขนาดพี่น้อง
สร้างรายได้และยกระดับเศรษฐกิจชุมชนอย่างยั่งยืนค่ะ
อ่ะพาพี่น้อง
แต่ก่อนที่เราจะไปดูนวัตกรรมต่อไปนะคะ
ย่างเข้าไปข้างในเนาะ อาจสิมีเสื้อผงเสื้อผ้าพี่น้อง
อย่างที่เราได้บอกทุกคนไปนะคะว่างานเกษตรแฟร์ในค่ำคืนนี้นะคะ
ของกินของใช้มีทุกอย่างพี่น้อง
มีผู้คนเนี่ยหลั่งไหลกันเข้ามาอย่างไม่ขาดสายเลยค่ะ อยากที่จะให้ทุกคนนะคะ ระมัดระวังผู้ไม่หวังดีนะคะ ในทุกๆโซนที่มีบุคคลหนาแน่นค่ะ อยากจะให้ทุกท่านนะคะ เอากระเป๋าสะพายนะคะ มาไว้ด้านหน้า และระมัดระวังทรัพย์สินส่วนบุคคลของท่าน รวมไปถึงระมัดระวังบุคคลที่มากับท่านเพื่อไม่ให้เกิดการพลัดหลงค่ะ และหากท่านใดนะคะพบบุคคลที่เอ่อรู้สึกว่าต้องสงสัยนะคะ สามารถแจ้งเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยที่อยู่บริเวณใกล้ท่านได้เลยค่ะ
ไปตอนนี้ก็สิมีร้านเสื้อผ้าพี่น้องเฮาเข้า ย่างเข้ามาข้างในกันนะ เทคโนโลยีเกษตรก้าวไกล ไป โอ้เสื้อผ้าพี่น้อง กางเกงตัวละห้าสิบบาท อาจสิถ่ายบ่ทั่วถึงเด้อพี่น้องเพราะว่างานใหญ่ดีเนาะ ของกินของใช้เต็มเลยในมอเกษตร เขาเจ้าน่าสิปิดประมาณ สี่ทุ่มหรือห้าทุ่มเด้อพี่น้องบ่แน่ใจเนาะ น่าสิบ่เกินนี้ดอกพี่น้อง ปาดคน มีทั้งของเด่นของกินพี่น้องมีทุกอย่างเลยเนาะ ปลาลูกโป่งเอ้ยจังซี้โอ้มีครบทุกอย่าง แต่ว่าเฮาย่างยังบ่ทั่วถึง
แหล่งผลิตภัณฑ์จากไบโอชาค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีการลงทะเบียนร่วมเครือข่ายสังคมออนไลน์นะคะ แล้วก็ศูนย์เรียนรู้ไบโอชาพร้อมกับผลิตภัณฑ์จากไบโอชาเป็นของที่ระลึกค่ะ
เสื้อผงเสื้อผ้าพี่น้อง
นอกจากนี้ยังมีการจำหน่ายผลิตภัณฑ์จากไบโอชานะคะไม่ว่าจะเป็น
ของตกแต่งกระโปรงกระเป๋า
ไบโอชาแช่น้ำหมักจุลินทรีย์เพาะปลูกไบโอชาดูดกลิ่นสบู่ ไบโอชานะคะรวมไปถึงยากันยุงจากไบโอชาค่ะ คอมบูชาผสมน้ำมะพร้าวหอม แล้วก็ผลิตภัณฑ์จากมะพร้าวค่ะ และสำหรับนวัตกรรมถัดไปนะคะนั่นคือโครงการโรงเรือนเพาะปลูกแบบถอดประกอบได้พร้อมระบบทำความเย็นด้วยการแผ่รังสีจากพื้นค่ะ
อ่าเสื้อผ้าตัวละสามสิบเก้าบาทพี่น้อง เสื้อผ้า
ซึ่งเป็นนวัตกรรมจากวิทยาลัยนานาชาติมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะ การที่เกษตรจะสามารถปลูกพืชได้การที่เกษตรกรนะคะจะสามารถปลูกพืชให้ได้ผลผลิตที่ดีค่ะ การปลูกพืช
พาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศยาวๆเลยมื้อนี้
ที่กำลังเป็นที่นิยมอย่างมากในปัจจุบัน ค่ะเพราะการปลูกพืชในโรงเรือนมีข้อดีคือสามารถป้องกันอุณหภูมิได้และสามารถควบคุมอุณหภูมิภายในโรงเรือนได้
ป๊าดคนพิลึกพิเหลือเลยพี่น้อง
จึงส่งผลดีต่อการเจริญเติบโตของพืช ในตอนกลางวันพืชต้องการแสงเพื่อนำมาเป็นกระบวนการสร้างอาหารให้แก่ตนเอง
อ่าก็สิมีทีมอ่าอาสาจราจรเนาะ
หรือที่เรียกว่าการสังเคราะห์แสง อัตราการสังเคราะห์แสงของพืชส่วนใหญ่จะอยู่ในช่วง
มาช่วยความสะดวกเออเฮาย่างเข้ามาในก็สิเป็น
และจะลดลงเมื่ออุณหภูมิเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆ
โซนหยังน้อบัดนี้เนาะ
ในตอนกลางคืนพืชมีการหายใจที่อุณหภูมิต่ำแต่เมื่ออุณหภูมิสูงจะทำให้พืชมีอัตราการหายใจ
คือหลายโซนแท้พี่น้อง
และอาจสูงกว่าอัตราการสังเคราะห์แสง ซึ่งส่งผลให้ดีต่อการเจริญเติบโตของพืชไม่ว่าจะเป็นความยาวข้อต้นการออกดอก ความสูง ความยาวก้านดอก ปริมาณคลอโรฟิลล์
รองเท้าสิบคู่ร้อยหนึ่งพี่น้อง ถุงเท้าถุงเท้า <laughs> เออรองเท้าถุงเท้า อืม ของใส่
ไม่ถึงโซนเอ็มเลย
อาจสิถ่ายบ่ทั่วถึงเด้อพี่น้องเด้อถ่ายบรรยากาศพี่น้องเบิ่งรอบๆ บรรยากาศพี่น้อง นี่บางร้านเขาก็เจ้าก็ปิดไปนำแน่เนาะ เห็นบ่ เครื่องเกษตรพี่น้อง บางร้านเขาเจ้าก็ปิดน่าสิประมาณ ห้าโมงหกโมงพี่น้อง เครื่องเกษตร เครื่องเกษตรกรพี่น้อง เครื่องสีข้าวเนาะเครื่องปั่นข้าวก็มี พวกจกพวกเสียมโอ้มีครบทุกอย่าง งาน อ่า ก็สิมีรถนี่ รถขุดดินเนาะรถตีดินมีเบิดทุกอย่างพี่น้องอ่าที่ถ่ายบ่ทั่วถึงเด้อฟังนี่ก็มีนี่ ใครสนใจเนาะ ส่งถึงบ้านพี่น้อง
กูอยู่ไอ้ตรงนี้ก่อนอันนี้เป็นอะไรวะ เครื่องตัดหญ้า
เครื่องตัดหญ้าเครื่อง บดกิ่งไม้ก็มี
ต่อไปไม่ต้องเคี้ยวแล้ว เดี๋ยวบดให้
อื้อหือ
เดี๋ยวนัดได้เลย
เครื่องใส่ร้ายขนาดพี่น้อง เครื่องใส่ก็มีของกินก็หลาย คนก็หลายพี่น้อง อ่ามีมีดมีเสียมโอ้สารพัดพี่น้อง น้ำยาล้างรถเคลือบสีรถ มีทุกอย่าง เครื่องงานเกษตรพี่น้อง ก๊อกนงก๊อกน้ำโอ้มีทุกอย่าง ปั๊มน้ำก็มี อ่ะ ให้ใส่พี่น้องเบิ่งบรรยากาศยาวๆเลยมื้อนี้
โซนเคนะคะบอกเลยค่ะว่าเป็นโซนของของโซนนี้สุดหยุดไม่ได้รถออฟค่ะนี่แหละนะคะบอกได้เลยว่าโซน
มีทุกซอกทุกซอยพี่น้องอาจจะยามบ่ทั่วถึงเด้อ
สินค้าอุปโภคบริโภคมากมายนะคะ บริษัทต่างๆแล้วก็ห้างค้า
เขาเจ้าเขียนว่าฟินสุดหยุดไม่ได้เนาะเข้าไปข้างในเนาะ
ทางโซนเคนะคะจะอยู่ที่คณะ
แต่หาสิมาเบิ่งต้นไม้พี่น้อง
ถนนท่าจันทร์ถึงคณะเศรษฐศาสตร์ค่ะหรือว่าท่านถ้าท่านอยากมา
จุดคัดกรองพี่น้อง ถิ่มขยะเนาะมีทุกจุดเนาะ
เดินตรงไปท่านจะเข้าสู่โซนดีค่ะโซนสราญรมชมพฤกษาค่ะ
พาพี่น้องเบิ่งต้นไม้พี่น้องต้นไม้สวยงาม
ซึ่งโซนนี้นะคะตั้งอยู่ที่แยกคณะเศรษฐศาสตร์ไปจนถึงแยกสำนักพิพิธภัณฑ์และวัฒนธรรมการเกษตรค่ะโดยท่านจะได้พบกับสินค้าอุปโภค
ไผมักเนาะต้นไม้ตกแต่งเนาะบ้านเฮือน
และสวนค่ะซึ่งอุปกรณ์การเกษตร
มีทุกอย่าง
หลากหลายชั้นค่ะไม้ดอกไม้
อันนี้ต้นไม้ของจริงเด้อพี่น้องมันของปลอม
กับโซนกิจกรรมของนิสิตมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะ
หรือของจริงเนี่ยมันของปลอม
มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะได้ลองมาเป็นพ่อค้า
ต้นไม้มีทุกอย่าง
ค่ะค่ะพี่นาดาใช่แล้วค่ะแต่ว่า
กระถางปลูกต้นไม้ อ่ะ พาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศยาวๆเลย อืมต้นไม้ ต้นไม้สวยงาม อ่าอันนี้โซนเป็นแบบว่าของใส่เด้อพี่น้อง โอ้ยาวไปหอดคนเด้อพี่น้อง อันนี้คือโซนต้นไม้เนาะ โอเคพี่น้องเฮาก็สิขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเพราะว่ามัน
ไม้นะคะ ไม้ดอกไม้ประดับไม้ผลรวมไปถึงอุปกรณ์การเกษตรนะคะสำหรับใคร
กะถ่าย บ่ทั่วถึงเด้อพี่น้องมันหลายอีหลี นี่
แบบใกล้จะวาเลนไทน์แล้วใช่ไหมคะใครที่อยากจะได้ดอกกุหลาบไปให้หวานใจเนี่ยก็พลาดไม่ได้เลยนะคะ
มีทุกซอกทุกมุมเลย
ที่จะมาเดินที่โซนนี้ค่ะ
โอเคพี่น้อง เจอกันคลิปหน้าพี่น้อง
ใช่ค่ะ หรือว่าใครนะคะที่ไปเดินกับ